ดิฉันต้องฆ่าตัวตายด้วยไหมคะ เต๋าตอกกลับหลังแบนเต๋าทีวีพูลเดือดทวิตแตก กลายเป็นดราม่าสนั่นขึ้นมาทันที หลังอดีตผู้เข้าประกวดรายการเรียลลิตี้ชื่อดังอย่างแม็กซ์ เดอะสตาร์เปิดใจทั้งน้ำตาถึงบาดแผลในใจ กรณีโดนนักข่าวดังแฉปมสารภาพรักคู่จิ้น กระทบจิตใจคุณแม่ถึงกับร้องไห้เป็นห่วง ได้แฟนคลับเป็นยาใจให้ฮึดสู้ ไม่ท้อ ขอเดินหน้าต่อในวงการ ซึ่งหลังจากเปิดใจดังกล่าว ก็ส่งผลให้แฮชแท็กแบนเต๋าทีวีพูลร้อนฉ่าทวิตเตอร์แทบแตก โดยนักข่าวและพิธีกรชื่อดังอย่างเต๋าทีวีพูลถูกโยงในประเด็นดราม่าครั้งนี้ไปเต็มๆ ล่าสุดทางเพจข่าวบันเทิงทีวีพูลได้เปิดเผยคลิปเสียงให้สัมภาษณ์ของเต๋าทีวีพูลหลังถูกโยงดราม่าประเด็นนี้ซึ่งนักข่าวดังได้เปิดเผยว่าดิฉันต้องฆ่าตัวตายไหมว่าดิฉันโดนแบนคนที่พี่เขียนถึงเขายังไม่อะไรเลยนักแสดงซีรีส์วายก็คือต้องมีผลงานออกอากาศแล้ว แล้วตัวน้องเขามีผลงานออกอากาศทางช่องไหนคำว่านักแสดงซีรีส์วายมันมีเยอะมากส่วนกระแสแบนนั้นตัวเองไม่ได้สนใจเพราะว่าอยู่เหนือดราม่าแล้วขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com